ถามกันมาหลายหลาย ตำจั่งใดให้มีสีสันน่ากินแบบนี้ ตำจั่งใดให้มีน้ำหลายๆ แบบนี้ มื้อนี้สิมาบอกเคล็ดลับเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตำซั่วกุ้งสุกน้ำปลาร้านัวๆ จ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เฮาก็ใส่พริกกระเทียมลงไป ตำให้แหลกเลยค่ะพี่น้อง ส่วนโตนะคะ จะมักใส่พริกแห้ง เพราะว่าพริกแห้งเพิ่นมีความเผ็ดและก็หอมดีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็บักนาวลงไป ใส่ไปหลายๆ เลยค่ะพี่น้อง เวลาเฮาตำจะได้มีน้ำหลายๆ เนาะ สีดำๆ นี่ก็เป็นน้ำปูเด้อค่ะ ตามด้วยผงนัว น้ำตาล แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะพี่น้อง ความแซ่บก็ขึ้นอยู่กับน้ำปลาร้านี่แหละค่ะ มื้อนี้เฮาจะใส่น้ำปลาร้าตำมั่ว น้ำปลาร้าปรุงสุกสูตรต้นตำรับ หอมแซ่บนัวดีคักจ้า มื้อนี้เฮาสิใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อน เสร็จแล้วเฮาก็ยั่วส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้อง จะบอกว่ากลิ่นหอมห่วยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะเป็นตาแซ่บคัก เสร็จแล้วเฮาก็ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไป ตามด้วยผักลวก กุ้งสุก แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามากินแนวแซ่บๆ อีกแล้ว ตำซั่วกุ้งสุกค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ เส้นขนมจีน ป๊าด ใส่กุ้ง กุ้งสุก กุ้งสะดุ้งน้ำร้อนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ โตกำลังพอดีกินค่ะพี่น้อง ตำใส่นี่ล่ะ ผักกันจอง น้ำปลาร้าแบบนัวๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ผักสดหลายๆ เต็มถาดคือเก่ากับยอดผักบุ้งงามๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง มา มีผักกันจองมานำ มาจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ฝูงบินตำ จัดที่เส้นก่อนเลยจ้ะพี่น้อง หยุมเส้นก่อนเลย สองตัวไปเลยจ้ะ น้ำปลาร้านัวแฮง แซ่บ มีควันอันยาจุดกระยุงมานำ ยุงหลายจ้ะพี่น้อง แซ่บนัว มันผักบุ้งนะกรอบๆ เส้นยาวอลาด ผักกันจอง กุ้งสุก ขนมจีน เหนียวนุ่ม กินแกมผักสดหลายๆ ผักกันจอง แบบบ่ได้ลวกก็มี ตำใส่น้ำปูน่ะหอม ใส่น้ำปลาร้าตำมั่ว เป็นน้ำปลาร้าต้มสุก หอมนงนัวจ้ะพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้เสียบไม้หม่องเนี่ย อย่าลืม คงบ่คึดขาดคึดขาดดอกมั้งพี่น้อง ลองเบิ่ง ขออนุญาตออกก่อนค่ะพี่น้อง เครื่อง นี่ละ ผู้ใดถามว่าตำจั่งใดให้สีเป็นตาแซ่บ ให้มีน้ำ ตำจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้อันมีคลิปเฮ็ดวิธีตำให้เบิ่งพร้อมเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่ขอมาเนาะ ง่าย ตำแบบบ้านๆ เนี่ย เฮานี่ล่ะ บ่ได้มีหยังพิเศษดอก แต่แซ่บ กุ้งก็ได้ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ แต่ก็พอดีกินล่ะ มียุงกัดบ่ <laughs> หาลางเทื่อก็บ่เห็นจ้ะ คำตาสวดไปเลย บางคนถามว่า ใส่มือหยุมเนี่ย บ่แสบมือบ่ เขากินคือแสบมือว่าซั่น ส่วนตัวบ่แสบค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะความเคยชินหรือจั่งใดบ่รู้ บ่แสบเลยค่ะ ไปล้างมือก็แบบว่า ก็บ่แสบแล้ว ตอนนี้ก็บ่แสบเนี่ย กินเสร็จก็ล้างมือก็ปกติดี อาจจะเป็นเพราะผิวของแต่ละคนพร้อมเนาะ กินใส่มือค่ะพี่น้อง มันจั่งได้อรรถรส กินผู้เดียวเนาะ แต่ว่าถ้ากินกับคนอื่นเฮาก็ใส่ช้อนปกติ จะเป็นคนที่มักกินตำซั่วแฮง อาจจะกินโดนแหน่พี่น้อง อย่าเบื่อเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง บางอย่างก็หาบ่ได้เนาะ อีกอย่างก็อยากกินค่ะ ขาดบ่ได้อีหลี ขาดไปแบบมื้อสองมื้อนี่หิวโลด ก็กินแนวเจ้าของอยากล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ากินแนวบ่อยากมันก็บ่ไหวเด้อ มักอิหยังกินอันนั้นล่ะ มันยุงกัดบ่ ลวกมาแบบสุกคักเลยมัน อร่อยพี่น้อง อิ่ม แซ่บคัก ตำซั่วกุ้งสุก กินกับผักสด ผักลวก ยอดผักบุ้งอวบๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย ตำใส่พริกแห้งคือเก่านะคะพี่น้อง ใส่น้ำปูหอมๆ ปลาร้านัวๆ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวด กินจ๊อบแจ๊บ กินเสียงดังแหน่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ติชมกันได้ค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แต่ละคนอยู่จังหวัดหยังเนาะ กำลังเบิ่งอยู่เนี่ย พากันเฮ็ดอิหยังอยู่ เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ